ถ้าจะให้ระบุหรือแบบคำจำกัดความความความสัมสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อะค่ะ
นาน
ถ้าจะนิยามมันจะมีคำนิยามว่ายังไงคะสำหรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่
ก็ ของผมก็ยังใช้คำเดิมนะว่าเป็นคนพิเศษมากๆครับผม
อื
ใช่เพราะว่า
ม
อืม
เรารู้สึกว่า ก็ไม่ได้จะมาเจอหนู หรือว่าเจอประสบการณ์ที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาในแบบใช้คำว่าทุกรูปแบบเลยก็ได้อะแล้วก็ไม่ไม่ได้มีคิดว่าจะแบบโฟกัสใครได้เท่าหนูแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
เออบางอย่างที่แบบเราไม่เคยทำไม่ว่ากับครอบครัวหรือกับเพื่อนพี่น้องอะไรเงี้ยก็ไม่มี <laughs> ก็แบบว่าโฟกัสหนูเพราะเรารู้สึกว่า
ค่ะ
เหมือนแบบ อยู่ด้วยกันมาแบบนานมากแล้วก็ทำงานแล้วก็ผ่านหลายอย่างมากอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วนุนิวอะคะ
จริงๆแล้วถ้าตั้งแต่แรกเราก็มีหลายคำเนาะเหมือนมันค่อย
มีหลายคำ
เหมือนมันค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับตอนช่วงแรกก็อาจจะเป็นแบบว่า พี่น้อง
อืม
พี่น้องอยู่อันนี้
อืม
<laughs> ขยับ ขึ้นมาเป็นแบบว่า อะไรจากนั้นอะไรพี่น้องพี่น้องอยู่แล้วก็ เริ่มเป็นอ่ะ คนสนิท
อืม
คนรู้ใจ แล้วก็มีคำว่า
อืม
partner ด้วยซึ่ง partner นี้แน่นอนว่าเป็นอยู่แล้วครับแต่ว่าคำว่าคนพิเศษเมื่อกี้คือผมรู้สึกว่าตอนนี้เป็นคนพิเศษ
ค่ะ
มัน
อืม
ไม่รู้จะหาคำไหนมานิยามแล้วครับนอกจากคำว่าคนพิเศษเพราะว่าก็พิเศษจริงๆเพราะว่า
อืม
ถ้าไม่ใช่เฮียก็ ผมก็คงไม่ได้สบายใจด้วยขนาดนี้ครับ
ก็ถือได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ให้พลังใจเราทั้งคู่เนาะ
อืม
ถ้าอธิบายเป็น
ใช่